สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่มี3หลักทั้ง2จำนวน หรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลย ตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูจะเปรียบเทียบจำนวนให้ดู3รูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบจะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ มาเริ่มจากตัวอย่างในหน้า 17 กันนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ มาดูตัวอย่าง 299 กับ 669 ค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยเหมือนกันแบบนี้ ให้เราเริ่มจากการเปรียบเทียบในหลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยของจำนวนแรกก็คือเลข 2 ซึ่งมีค่า 200 และหลักร้อยของจำนวนที่ 2 ก็คือเลข 6 ซึ่งมีค่า 600 เรานำ 200 กับ 600 มาเปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่า 200 มันน้อยกว่า 600 ซึ่งทำให้ 299 น้อยกว่า 669 นั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่ 1 นะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวน 201 กับ 120 นะคะ เรามาเริ่มจากการเปรียบเทียบในหลักร้อยก่อนค่ะ ในหลักร้อยของ 2 จำนวนนะคะ จะมีเลข 2 กับเลข 1 นะคะ ซึ่งเลข 2 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 200 และเลข 1 ที่อยู่ในหลักร้อยมีค่า 100 เรานำ 200 กับ 100 มาเปรียบเทียบกันค่ะ จะทำให้รู้ว่า 200 มันมากกว่า 100 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะทำให้รู้ว่า 201 ย่อมมากกว่า 120 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 750 เปรียบเทียบกับ 747 ค่ะ เริ่มต้นการเปรียบเทียบที่หลักร้อยเลยนะคะ จะเห็นว่าหลักร้อยของ 2 จำนวนมีค่าเท่ากันก็คือ 700 ค่ะ ถ้าหลักร้อยมีค่าเท่ากันแบบนี้ ให้เราไปดูในหลักสิบค่ะ เรามาเปรียบเทียบหลักสิบนะคะ หลักสิบในจำนวนแรกก็คือเลข 5 เลข 5 ในหลักสิบนี้มีค่า 50 ส่วนจำนวนที่ 2 ก็คือเลข 4 เลข 4 ที่อยู่ในหลักสิบมีค่า 40 ค่ะ ซึ่งเรานำ 50 กับ 40 มาเปรียบเทียบกันค่ะ 50 ย่อมมากกว่า 40 ซึ่งทำให้เรารู้ว่า 750 มันมากกว่า 747 นั่นเองค่ะ มาดูหน้า 18 กันค่ะ ข้อที่ 3 321 เปรียบเทียบกับ 324 ค่ะ มาดูหลักร้อยก่อนเลย จะเห็นได้ว่าทั้ง 2 จำนวนมีหลักร้อยเท่ากันก็คือ เลข 3 ที่อยู่ในหลักร้อยมีค่า 300 เท่ากัน แล้วพอเรามาดูในหลัก 10 ก็มีเลข 2 เท่ากันอีกเหมือนเคย ซึ่ง 2 ในหลัก 10 ก็มีค่า 20 เท่ากันแบบนี้ เราก็เลยมาเปรียบเทียบในหลักหน่วย ซึ่งเห็นได้ว่าจำนวนแรกจะมีเลข 1 ในหลักหน่วยซึ่งมีค่า 1 และจำนวนที่ 2 จะมีเลข 4 ในหลักหน่วยซึ่งมีค่า 4 เราก็นำเลข 1 กับเลข 4 มาเปรียบเทียบกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าเลข 1 มีค่าน้อยกว่าเลข 4 ดังนั้นทำให้ 321 น้อยกว่า 324 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ต่อมาในข้อที่ 2 ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ลงในช่องว่าง วิธีการให้ไปทำเหมือนใน 3 ข้อที่ผ่านมาที่ครูให้ทำก็คือ ดูหลักร้อยก่อน ถ้าหลักร้อยมันเท่ากันก็ไปเปรียบเทียบในหลัก 10 แล้วค่อยไปเปรียบเทียบในหลักหน่วย โอเคค่ะ ต่อมานะคะในหน้า 19 ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อที่ 1 307.9 น้อยกว่า 317 เรามาดูกันว่า 300 เท่าไหร่ถึงจะน้อยกว่า 317 จำนวนที่จะมาเติมในตรงนี้เพียง 1 ตัวคือเลขตัวใดนะคะ มาคิดกันเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นเลข 1 ก็จะเป็น 319 ซึ่ง 319 ไม่ได้น้อยกว่า 317 เลย แสดงว่าตัวเลขที่น้อยกว่าเลข 1 ก็คือเลข 0 ค่ะ 309 น้อยกว่า 317 มาดูข้อที่ 2 608 มากกว่า 600 เท่าไหร่ไม่รู้ 600 เท่าไหร่นะ ที่น้อยกว่าเลข 8 ตัวนี้ เลข 8 มันต้องมาก มันต้องมากกว่าเลขที่ 7 6 5 4 3 2 และ 1 และ 0 ใช่ไหมคะ เราสามารถเติมตัวเลขใดก็ได้ตั้งแต่ 0 ถึงเลข 7 ลงในตรงนี้ อย่างครูจะเติมเลข 1 แบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 ได้หมด ซึ่งถ้าเราเอาตัวเลขมาเติมลงตรงนี้ต้องเป็นเลขเพียงตัวเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ต่อไปคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 17 ถึง 19 นะคะ จากนั้นก็ส่งคุณครูเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ